มาบ้านหนู
ประมาณนี้ เบนข้างๆอ่ะเบนข้างหลังอ่ะอะไรติดเต็มเลย
เออถ้าแกสั่งอ่ะเร็วๆหน่อย
อยากเพียงก็ไม่บอก
<laughs> เร็วน้อยด็อกเตอร์ฟู
ดรฟู
<laughs>
ชื่อใหม่ตัว เขาชื่อโปโปเตมัส
อันนี้อันนี้ใครทำนี่
ครับสตีทั้งหมดเลยครับที่
ใครทำครับ
สตีครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะจัดให้ใหม่
ไม่ต้องใส่ดอก ให้คนขับใส่รองเท้าขึ้นรถเลย เฮ้ย มาดูเขาล้างไมโครโอ้ยเขาให้ฉีดไมโคร ล้างแต่รถตัวเองเหรอ วันนี้มีปาร์ตี้อะไรนี่
ปลาย่างปลาย่าง
ในปลา
เมื่อวานผ่านไปแล้ว
ปั่นมาจากสระไหนนี่น้ำ
ใส่มีอ่ะใส่นายมี
มาดูล้างน้องเขียวครับ โอ้ย สะอาดแล้วไม่แท็กไม่เห็นสะอาดเลย ดูครับเสียเมย์บอกว่าฝีมือเสียตีครับ <laughs> เงาะเงาะ เอ้ยมันโดนอะไรวะมึงงอได้ไงเนี่ย คันนี้ขายนะครับ พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ รถเสียเมย์ จุ้ย ใจหมดเลย ล้างเสร็จเดินไปเลยบ่ เดินไปไม่ขึ้นเทรลเลอร์นะ ขึ้นเทรลเลอร์หรือเดินไป โอ้โห ไม่กีกเลยครับเตรียมตัวไปลง เซเว่นเซเว่นว่าถามใครนะ ช่างช่างช่างที่วัดอยู่นู่น ช่างที่วัดที่อยู่นู่นบอกใช่บอก อีไม่ใช่ดอกงั้น
โอ้เห็นเขาพูด
ช่างที่วัดงานอยู่เกาะแก้วว่างานอยู่ไอ้นี่ประโคนชัย บอก อี โกหกแล้วงั้นโดนโกหกแล้ว
ไม่อยากให้คนโตนะมันไม่มีที่เทหรอก
เขาอยากให้ขุดต่อเขาอยากให้ขุดทางนู้นต่อ แล้วที่ทีเหรอ แล้วที่ทีเหรอ
ใช่เลยเนาะหกโล
เพิ่มราคาให้ไหม อืม อย่างนี้แหละครับ งานหลวง หมดที่เทใกล้แล้วก็ไปที่เทไกลก็ไม่อยากจะเพิ่มราคาให้ครับไม่อยากให้เราหนีอยากให้เราขุด ตรงนี้ก็เสร็จ เสร็จแล้วย้าย
อะไรวะไอ้ไวไววะ
<laughs>
ไวไวป้ายนกแก้ว
ในสายร้อนล่ะ
มาแล้วไปงั้น
มันจะมาไหมวันนี้ โอ้เจองานศพก็ไปแทงไฮโลเองเนาะสายร้อน พอแล้ว พอแล้ว <laughs> มาชม ทีมงานล้างไมโครนะครับเพิ่งกลับมาจากเกาะแก้วครับ นี่ เครื่องอัดฉีดเซมี ใส่ยอยโรตารี่เลยครับ เสร็จยัง
เสร็จแล้ว ติดเต็มนี่เลย ติดคุณสัตว์
กุศะที่ไหน
นี่ โอเค
อ๋อ ถมเสร็จยังตรงนี้
ฮะ
ถมเสร็จยังตรงนี้
ตรงไหน
นี่
ยัง
โอ้ เราไปไม่ได้ ถอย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 
ก็ได้ไปสักใหญ่แล้วนะสักใหญ่บอก บอกแค่นี้แหละ
เดินไปเลย
ฮะ
เดินไปเลย
เดินไปเลยมันเปื้อน
เอา
ที่เขาจะทำสีขาย ขาย
ขายครับขายเท่าไหร่
ห้า พอเม เออรวบลาห้าสิบสอง ห้าสิบสองใช่ไหมได้ ห้าสิบห้าสิบสอง
ห้าสิบสองครับ
ทำสีให้ใหม่
ทำสีใหม่ แอร์เย็นนะเนี่ย
แอร์เย็น แอร์เย็น ไฟฟ้าครบ
ไหน ไหนไหนหม้อล่ะ
ฮะ หม้อไหน
หม้อแปลงน่ะ
หม้อแปลง
อ๋อหม้อแปลงไฟฟ้าแล้ว
ต้องไปเอาตามเสามาใส่อ่ะ
<laughs>
ถ้าพี่มูอยู่ได้บอยกับพี่เริ่มแล้ว
บอยอะไร
พวกพี่เกียรติพวกอะไรเขาทำพระเขา เขาโกรธทำเกิด งานสี่คอเหรอ แสนสี่สี่วันอ่ะ
อืม
พี่เริ่มแต่ได้เยอะ โอเคไม่ได้ไป ผมตีเลย วัดอยู่
อ๋อที่ว่าทำอันนั้นนะที่จ้างเป็นคิวนั่นนะ ดู โอ้มันแรงแท้เครื่องนี้ เด้
เท่าไหร่
ฮะ ขยับตัวแล้วครับ โชเฟอร์เรียกนกแก้ว
เดียวซิ่ง
<laughs> นกแก้วซิ่ง เสียเอ็มนกแก้วซิ่ง
เดี๋ยวเขาวางแผนจะไปหาน้องนกวะ ผมไปจะเอา ไม่แต่คนชั่วน่าจะเอาแต่เด็กเลย
อ๋อตีสาวกอแก้วบ่ ยา
สาม ขายน้ำปั่น
ลายแล้วเนี่ย
ไอ้ไอ้คนที่ขายน้ำปั่นนั่นแหละ
น้ำปั่นฝั่งไหนผมไม่เคยกิน
ปั่นตรงนี้
ผมไปกินแต่นู่นฝั่งติดศาลานู่น
ก็นั่นแหละ
ใช่บ่
เออนั่นแหละมีผู้หญิงมาขายตอนช่วง
อ๋อเด็กน้อยน่ะ ยี่เด็กน้อยเด้อ
มสาม
โอ้ติดคุกเด้อ
คุยคุยคุยจน จนชาวบ้านรู้หมดแล้ว เด็กของชาวบ้านเขาจับได้หมดแล้ว
เออ คันนี้ขายนะครับห้าสิบสองใครสนใจก็เข้ามาดูได้ครับอยู่ที่ สุรินทร์อำเภอปราสาทครับบ้านตะมาดพวง เดี๋ยวจะทำสีเก็บสีเอาไม่ไปลงบอก
ไหน
คันนี้ไม่ไปขุดด้วยบอก
ไม่ไป โอ้เรา เราเราว่าคุณจะได้
ฮะ
ถ้าแบ่งค่ารถไปเยอะๆลองดูก่อนไหม จะได้ทำคันผมอ่ะ วิ่งง่ายไหม ง่าย
ไม่รู้แล้วผมยังไม่ไปเห็นหน้างานเลย
ไม่ไม่รู้มันจะไปไหนมา
ฮะ
มันจะไป
มัวแต่เลาะๆเละๆอยู่กับบ้าน เซม
เอ็ม
ตำรวจสำโรงทาบถามหาครับ
เอ็ม
ภาคผู้เยาว์
เอ็ม
<laughs>
ให้เบนเอาอันนั้นมาฉีดนี่ด้วยเด้อ อันใหญ่อะ
ได้เลิกอาบน้ำพอดีเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวจะปั่นล้อ แล้วก็เสร็จแล้วแหละมาตอน
โอ้
จบพอดี
ใส่ฟันนี่เดี๋ยวติดดานก็มี
ฟันอะไร
ฟันสอง
ทำไมมันไม่เหมือนกันเหรอ
เราซื้อมายังไงไม่รู้หรอก
<laughs> ฟันไม่เหมือนกันครับ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหมูน้อยลอยท่อด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ